เมื่อเข้าประตูของวัดสระเกศ ด้านทิศตะวันตก จะมองเห็นป้ายพระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง และมีป้ายชี้บอกทางขึ้นบันได ที่อยู่ขวามือทางเข้าวัดสระเกศอีกด้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก วัดสระเกศ ตั้งอยู่ที่ริมคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรมหาวิหารทางขึ้นพระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง สำหรับชาวต่างชาติ ซื้อตั๋วคนละ หนึ่งร้อยบาท ส่วนชาวไทย ขึ้นชมฟรี วัดสระเกศ เป็นวัดโบราณ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เดิมชื่อวัดสะแก รัชกาลที่หนึ่งหรือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ปฏิสังขรณ์ และขุดคลองรอบพระอาราม แล้วพระราชทานนามใหม่ว่า วัดสระเกศ ซึ่งแปลว่า ชำระพระเกศา เนื่องจาก เคยประทับทำพิธี พระกยาสนาน เมื่อเสด็จกรีธาทัพกลับจาก กัมพูชา มาปราบจลาจล ในกรุงธนบุรี และเสด็จขึ้น ครองราชย์ในพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในสมัยสมเด็จพระ นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ได้บูรณะ และสร้างพระบรมบรรพต หรือ ภูเขาทอง ทรงกำหนดให้เป็นพระปราง มีฐานย่อมุมไม้สิบสอง แต่สร้างไม่สำเร็จในรัชกาล จนกระทั่ง มาถึงสมัยสมเด็จพระ จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ จึงทรงให้เปลี่ยน แบบเป็นภูเขา ก่อพระเจดีย์ไว้บนยอดเป็นที่ประดิษฐาน พระบรม สารีริกธาตุ การก่อสร้างแล้วเสร็จในสมัย รัชกาลสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้รับพระราชทานนามว่า สุวรรณบรรพต มีความสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร บนยอดสุวรรณบรรพต เป็นที่ตั้งของเจดีย์บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ ที่ขุดค้นพบ ที่เมืองกบิลพัส และพิสูจน์ได้ว่า เป็นของ พระสมณโคดม ซึ่งเป็นส่วนแบ่งของ พระราชวงศ์ศากยราช ทางเข้าขณะนี้ไม่ต้องถอดรองเท้า เพราะ จะต้องลงทางลงอีกทางหนึ่ง หน้าต่างแต่ละบาน ภายในพระบรรพต เห็นวิวกรุงเทพได้หลากหลายมุม ทางขึ้นไปสู่ เจดีย์ภูเขาทอง ทางลงอีกด้านหนึ่งของภูเขาทอง กำลังจะลงไป ตรงบริเวณที่เป็นรูปปั้น แร้งวัดสระเกศ รูปปั้น แร้งวัดสระเกศ ปั้นขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์โรคหาระบาด เมื่อครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ เป็นจุดเช็คอินของวัด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสาม ได้เกิดโรคหา หรืออหิวาตกโรค ระบาดหนัก ในกรุงเทพมหานครในขณะนั้น ซึ่ง ขณะนั้นยังไม่มีวิธีการรักษา หรือรู้จักการป้องกันโรค รัชกาลที่สองจึงได้ใช้วิธีให้กำลังใจ โปรดให้ตั้งพิธี ขับไล่โรคนี้ขึ้นเรียกว่าพิธีอาพาธพินาศ โดยจัดขึ้นที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มีการยิงปืนใหญ่ รอบพระนครตลอดคืน อัญเชิญพระแก้วมรกต และพระบรมสารีริกธาตุ ออกแห่ มีพระราชาคณะโปรยพระพุทธมนต์ตลอดทาง ทรงทำบุญเลี้ยงพระ โปรดให้ปล่อย ปลาปล่อยสัตว์ และประกาศไม่ให้ประชาชนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อยู่กันแต่ในบ้าน แต่ ก็ยังมีคนตายเพราะ อหิวาตกโรค ประมาณ สามหมื่น คน ศพกองอยู่ตามวัด เป็นภูเขาเหลากา เพราะฝังและเผาไม่ทัน บางศพก็เอาแอบไปทิ้งลงแม่น้ำ ในเวลากลางคืน จึงมีศพ ลอยเกลื่อนกลาดไปหมด ประชาชนต่างอพยพหนีออกไปจากเมืองด้วยความกลัว พระสงฆ์ทิ้งวัด งานราชการและธุรกิจทั้งหลายต้องหยุดชะงัก เพราะผู้คน หนีไป ในเวลานั้น วัดสระเกศ เป็นศูนย์รวมของแร้งจำนวนนับพัน โรคห่าเวียนมาในทุกฤดูแล้ง และหายไปในฤดูฝน เช่นนี้ทุกปี จนในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง อหิวาก็ระบาดหนักขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ปีนังก่อน แล้วแพร่ระบาดมาจนถึงกรุงเทพ เรียกว่า ห่าลงปีระกา ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือน ที่เริ่มมี โรคระบาด มีผู้เสียชีวิตถึง หมื่นห้าถึงสองหมื่น คน เจ้าฟ้ามกุฎคือ รัชกาลที่สี่ซึ่งในขณะนั้นดำรงเพศบรรพชิต เป็นพระราชาคณะ ได้ทรงบัญชาให้วัด สามวัดคือวัดสระเกศ วัดบางลำพู และวัด ตีนแลน ซึ่งเป็นวัดที่ใช้สำหรับเผาศพ มีศพที่นำมาเผาสูงสุด ถึงวันละ หกร้อยเก้าสิบหกศพ แต่ศพก็เผาไม่ทัน จึงถูกกองสุมอยู่ตามวัด โดยเฉพาะวัดสระเกศ มีศพส่งไปไว้มากที่สุด ทำให้ฝูงแร้ง ลงไปกินซากศพ ตามลานวัดบนต้นไม้ บนกำแพงและ หลังคากุฏิเต็มไปหมด เจ้าหน้าที่ถือไม้คอยไล่ ก็ไม่อาจจะกั้นฝูงแร้ง ที่มารุมกินศพนั้นได้ จึงเป็นพฤติกรรมของแร้งวัดสระเกศ ที่น่าสยดสยอง และเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้